ปรับหน้าดินใหม่ เอาไก่บ้านมาเลี้ยงแม่งเอ้ย ทำลายของกูชิบหายเลย ต้องทำใหม่เสร็จแล้ว ทุเรศทุรังเลย อุตส่าห์ทำอย่างดี ถามว่าทำไมไม่เอาไก่มาลงตรงนี้ ลงได้ไงดูดิ รูเบลเลอร์เลย สังกะสีเก่า อืม ดูเอา ฝนตกลงมาก็เละเทะหมด สวยแต่ด้านด้านนี้แหละ ที่เหลืออยู่อย่างเดียวนี่แหละ คือสังกะสี เนี่ยเมื่อกี้ฝนตกอย่างหนักเลย เละอีก อุตส่าห์ทำอย่างเดียวแล้วฝนตกมาเละอีก ไก่มันคุ้ยเขียว ไก่บ้านมาเลี้ยง เละหมด ปรับหน้าดินใหม่ วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สิบหรือสิบเอ็ดวะเนี่ย วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาหกเจ็ด บ่ายสามโมงกว่าแล้ว ทำเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่กล้าเอาไก่มาลง เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อสังกะสีมาโปะข้างบนอีกอีกชั้นหนึ่ง เอามาลงไก่ก็นอนไม่ได้